ใส่สูงสูงคุณล่ะระวัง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 
ไม่ฟัง
โอ้
ไม่ฟังเอ้
ยโอ้ย
ย เอ้ยเอ้ย
ระวังเด้อระวังเด้อ โอ้ยคนนี้ของแก้วเถอะเนาะ
เอ้ย
โอ้ยมึงงกกดคนเดียวคนละ
โอเค
เหลี่ยมยาบยาบ
งั้นก็ เชิญพี่ไทยลงด้วย กลับได้แล้ว
กลับเลยเหรอ
แม่
ฮะ
อยู่ไปเลยเขาโกรธหรอ
เอ้า
มาว่าโตทำวะ
มันหาเหตุผลไม่ได้เลย มาโกรธเฉยเลย
ผู้หญิงก็อย่างนี้แหละ
เอ้า
คนที่จะเป็นแฟนกันในอนาคตต้องยอมรับให้ได้ จุดไหนที่ เขาแข็งมาเราก็อ่อนกลับนะฮะต้องต้องค่อย
ผมก็อ่อนให้ประจำ
<laughs> ต้อง ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปค่อยๆศึกษาใจกันไปเรื่อยๆนะครับผมอย่าใจร้อนนะครับ
ได้
วันนี้ขอบคุณพี่ๆ ทั้งสี่คนมากเลยที่มาร่วมเล่นเกมกับเราในวันนี้นะครับ พี่หนักมากเลยพี่ขอวางก่อนนะครับ เอาล่ะ
ฮะ
เป็นยังไงบ้างครับคอนเสิร์ตนี้ที่พี่มาในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ สนุกไหมครับ ไม่สนุกก็กลับก็ได้นะ
สนุกสนุก
ไหนไหนญาติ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 ไบรท์อยู่ทางไหน
สนุก ญาติไปอยู่ฝั่งนู้น
ขอมือหน่อยครับผม โอ้โห สงสัยเสียงมันจะเดินทางไปช้านิดหนึ่งนะครับ นะฮะขอเอาขอมือญาติไบรท์หน่อยครับ ตึ๊ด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  โอ้ย
พี่ไทยดิ
จะขำอะไรก็ให้เกียรติทางไมค์นิดนึงนะครับ
ผม ขอบอกว่าพี่ไทย ดีใจที่พี่ไทยมา
ครับขอบคุณครับ
พี่ไทยเป็นอย่างนี้ตลอดเลยฮะอยู่หลังเวทีก็ขำอย่างนี้ตลอดเลย ผมก็ เห็นมาก็หน้าเราขำแล้ว
เดี๋ยวก่อน
เหมือนมิสเตอร์บีนเลยพี่รู้ตัว
หัวเราะนี่หมายความว่ายังไง นะฮะ พี่ขอเทียบหน้านิดหนึ่งนะครับผมมันคล้ายมันหน้าเราอาจจะคล้ายกันนิดหนึ่งก็เลยได้มาเป็นเกสเอ่อมาเป็นพิธีกรในวันนี้นะฮะ
ไม่ฮะ
มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นมุกที่ชงไปนะฮะก็ต้องรับมานิดนึง
อ๋อ ได้ครับ
คล้ายไหม
นะ
เหมือนฝาแฝดที่คลานตามออกกันอ่าตามออกมานะฮะ
แมง
อ๋อจ้า
แมง
ฮะฮะ
เขาจะออกไปแล้วนะ
เอาคือเปลี่ยนสุดเร็วเถอะนั่น
โอเค ก็ขอบคุณพี่ไทยแล้วกันวันนี้นะ
ครับผม
สนุกไหมครับ สนุกไหม วันนี้เขาแต่งตัวเป็นนักสืบมานะ
บ้า โอ้ยหายแล้วลบกับลบลบกับลบ
พี่อยู่ข้างพี่
โอ้ยต้องมีเดี๋ยวหายละปาดไฟซองแล้วแน่ไฟซองแล้วแน่ ไฟซองแน่ ปา
โอเคยกเวทีให้นางหน่อย
ด โอเคมอบเวทีให้กับเนสเลยครั
ขอบคุณครับ
บขอบคุณครับ